เราก็ได้พ้าผ้าทิ์ขึ้นก็นนนจะประมาณนี้เนอะทองฟ้าก็กำลังจะสว่างสวยัยแต่เว็นเขินกับบงงามหมูเจ้าเพรามันขึินสูงเลย ชาติีอบอกสามีจอรถไทยๆโอ้ิยาเลม e เออคนทีอยูที่ช่ C'est depuis il y a des Covid, il y a deux ans, on ne bouge pas, pas plus beaucoup. Oui, oui, hein. Avant, ouais, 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 hein. ah bon, on bouge énormément, mais bon, c'est hein. pas grave. On n'est pas malheureux, en rond. En tout cas. Les deux côtés, la forêt comme ça, ça me manque de. Ça me fait penser au Laos en fait. Donc du coup, ça me fait penser au Laos pour dire oh là là, au Laos, on commence à finir de. Là, tu vois. Au Laos, c'est plus vide que... que ici maintenant en fait. Je me rappelle quand j'étais toute petite là, oulala, il n'y a que de forêt en fait. Mais non, il n'y a plus rien. C'est magnifique. Not a lot of time I'm speaking English. Today I get this feeling. It's so strange. My husband say because we are in holiday, so think about go some another country. It's really not. We are still in France. We go nowhere, not far from our house. Two hour บายค่ะมันมีอารมณ์อยากว่าภาษาอังกฤษหมูเจ่วคอยกระงงคอยตื่นมากหมูเส้านี่พอกับเริ่มเริ่มด้วยภาษาอังกฤษแล้วขอยกันยังแปลกๆอยู่เอา้าต้องใส่มีความสุขเว้ยเสียแะถึงแล้วที่ที่เราจะมาเนาะเขาตั้งใจมากมือขึ้นนี่ก็ตั้งใจมาจุดๆนีแ่แหละหมูเจา้าแต่ปรากฏว่าหมูเฮาลงทางเนาะเอ้าจะเอาลูกๆยังบุทบันตื่นเนาะ แม่กะมาหาเอาภาพง,งามๆมาให้เพื่อนๆไดแฮบเบิงหับชมเนาะมูเจ้าะเนะาะฝรั่งเศสตอนใต้อ่อนี่คือทะเลสาบน้ำชีฟ้ากระจิงแต่โบเมนทะเลน้ำเค็มเนาะมูเจ้าทะเลน้ำจืดที่ที่เฮาพามาเที่ยวกันมื้อน,นี้เนาะ่ใ <c oughs> ก,กล้จากบ้านใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงกว่ากว่ามูเจ้าแต่ด้วยความที่ว่าเฮาลงทางเนาะ มันกันเลยมันกันเลยใช้เวลาเนาะก็เลยนอนนอนนอนค้างคืนอยู่ค้างทางบ่อนกับโบไก่ดอกเนาะขับรถมานี่กะเข่งสมง้งเข่งสมงนี่เ้าก็มาฮอดแล้วหมูเจา้เาเดี๋ยวซอยๆเ้าก็สิไปเสาอันนี้เนาะเพื่อที่เ้าสามารถถีบหลอดได้เขาสิเปิดสงสัยสิเปิดเลยแหละเลยก็ได้คือสิเปิดให้เสาเลยหมูเจาาเา้าห้ายังบ่ไปเราพอลูกยังบม่หันตื่นเนาะ งามที่สุดเนาะกาะสิเขาไปข้างในนี่มันสิเป็นมันจะเป็นคลองเป็นหวยเข้าไปเนาะงามด้านในนะสวยงามหมู่เจา้าสถานที่แห่งนี้กาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวค่อนขอ้างค่อนข้างเป็นที่รู้จักของผู้คนเนาะหมู่เจา้ากวิวกาะสิประมาณนี้ห้ากระสิหาวิวงามๆมาฝากตอนเช้าๆอากาศบริสุทธิ์ผี่ห้องเลยผู้คนกระสิเริ่มมา ชวัว,วนี่คนร้ายนี่หมูเจ้านี่นะคือยังเศร้าๆคนยังโ่ตื่นเนาะประมาณแปดโมงกว่าๆแต่สั่นแคนก็หลายหลายพี่น้องเ้ยนี่ก็คือสถานที่เขาให้เสาเหือเนาะห่นหนที่เขาเจ่อให้เสาเหือแบบนี้ก็มีหลายหานอยู่หมูเจ้าฝังตรงขามพูนผูกๆก็มีเนาะ รับชมธรรมชาติตอนเช,ชา้าๆก็จะประมาณนี้ฝรั่งเศสตอนไตเดอ้อหมูเจเ้าเอ้ยนี่ก็คือสถานที่ปฐมพยาบาลเนาะถ้าหากว่ามีคนบาดเจ็บนู่นนี่นั่นก็ถือว่าเขาก็เตรียมพร้อมสำหรับการท่องเที่ยวอยู่หมูเจ้าคือแบบบาดเจ็บมากเป็นบาดเป็นแผลนู่นนี่นั่นก็มาหาเขาไร เขาก็ยินดีดูแลและกะลักษาให้เฮาแบบที่ฟรีหมูเจา้าเนาะพี่นนองขอยกระหังกระตื่นคือการยังบ่หัไหนได้อาหารเสาหมูเสานี่เพิ่งจะได้อาหารเสาเกาแฟาไปหนึ่งแก้วเนาะเดี๋ยวสิไปกินข้าวเสากับลูกๆจักลูกๆตื่นกันเลยยังเอาเป็นวาเนาะมาพอการคลิปหนายังโบ่จบดอกมูเจ้าจะเข้าไปขังในคลิปนี้ก็พ่อซ้ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวซอยๆเฮาสิเขาไปข้างใน,ลน,น,กกนเ,ยววยยเในลยเดี๋ยวจะเอาภาพและกา ความชวยคำงามมาฝากเนาะหมูเจ้าเนาะเอ้าเจอกันคลิปหนาติดตามชมคอยนเด้อขอฝากให้กดไลค์กดติดตามเดิมพินหมูเจ้าเอ้ยห่างหายไปเกือบหนึ่งอาทิตย์เนาะช่บดยเอาคลิปมาลงเลยพอดีบดยไปใสเลยกะบอยไปยังหลอทะเลนําเนาะหมูเจ้าก็เลยบภาพได้วยคลิปแต่ยังมาเลยคือชิบริลืมกันเนาะพี่น้องเนาะเอ้าพอกันม่คลิปหนาอย่าลืม่อยเด้อหมูเจ้า